บรรยากาศนะคะ เขาเปิดเพลงให้เราค่ะ
ไม่ได้ไอเดียละ
เอ๊ะ ดูน้องเขานั่งทำ music นะคะฝรั่ง โอ้โหคุณแม่ถือร่มให้ลูกหน่อยค่ะ ฮะ ตื่นเต้นกับทุกอย่าง
เนี่ยดอกที่เราจะพยายามปลูกแต่ต้องปลูกเยอะๆอย่างนี้
ที่เป็นธรรมชาตินะคะ เอ่อ อะไรนะ ดอก
เนี่ยแล้วกลับไปไปตัดสับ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 
เอ่อ เดี๋ยวก่อน
ต้องปลูกอย่างนี้
ตะตอนยอนนะคะ ตอนยอนตะตอนยอน คิดถึงพี่หนุ่มพี่ปูค่ะ ดูสิคะน่ารักมาก สุดยอดเลยค่ะ อืมอ้าวไม่ใช่ค่ะ
ต้องทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
อืม เมื่อก่อน ตอนย้อนตะตอนย้อน ตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน สุดยอดเลยค่ะ
เนี่ยแม่ก็เยอะแยะแม่ก็ เออ
อืม สุดยอดเลยค่ะ ไป go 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 ดอยอ่างขางค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ย
อือหือ หายร้อนเลยค่ะตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะ ไปค่ะ go bye.